สวัสดีครับ สวัสดีทุกอาจารย์เลยนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่ทุกภาคเลยนะครับสำหรับอาจารย์หลายๆท่านเข้ามาแล้วอยากจะเล่นท่อนที่สำคัญ หรือว่าท่อนที่ฟังแล้วมันเพราะแต่เล่นไม่ได้นะครับ เล่นไม่ได้ก็คือ มันยากจนเกินไป ยากจนเกินความสามารถที่เราจะเล่นได้ในขณะนั้นนะครับ เพราะว่าเรายังใหม่อยู่ วิธีการของช่องของผมนะครับ ก็คือใช้วิธีการหลีกเลี่ยงนะครับ ผมจะแนะนำการหลีกเลี่ยงมากกว่านะครับ ก็คือไม่เล่นตรงจุดนั้น ข้ามไปเล่นที่จุดอื่นนะครับ แต่ สำหรับบางคนคืออยากจะเล่น ตรงจุดนั้นให้ได้นะครับ แต่เล่นไม่ได้ วิธีการในเมื่ออยากจะเล่นแล้วเนี่ยวิธีการก็คือการเล่น ให้ง่ายขึ้น ก็คือหาอุบายในการที่จะมาเล่นท่อนนั้นให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือใช้คำว่าลดแรงปะทะหรือลดการปะทะ ในจุดที่มันน่ากลัวประมาณนี้นะครับ การลดนี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เล่นตรงจุดนั้น เราเล่นแต่เราเล่นโน้ตให้น้อยลงนะครับ มันจะง่ายขึ้นโอเคครับ ผมจะยกตัวอย่างท่อนนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่าน เคยได้ยินแล้วก็ชอบนะครับ ชอบแต่ว่าเล่นยังไม่ได้นะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ครับ ผมจะหาวิธีการหลีกเลี่ยงให้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คุ้นเคยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่ประมาณ5 ทุ่มกว่านะครับ จะ ใกล้จะ6 ทุ่มแล้วมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เร่งตรงนี้ให้นะครับ จะได้ไม่ยาวจนเกินไปด้วยนะครับอาจารย์ดูนะครับช้าๆเมื่อกี้มันซับซ้อนเนาะมันซับซ้อนสำหรับอาจารย์พิณหน้าใหม่อาจจะเล่นไม่ทันนะครับ หรือแม้กระทั่งเล่นได้แต่ว่า เวลาเล่นใส่ sound ดนตรีหรือว่าเล่นเข้ากับวงมันเล่นไม่ได้ มันต้องใช้ความสามารถในการเล่นที่ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าเราเล่นเมื่อกี้เล่นช้าอาจจะได้ แต่ว่าเล่นไวเล่นไม่ได้ ก็หลีกเลี่ยงก็แล้วกันนะครับ ลดการปะทะลงไปนะครับ ก็คือนี่ครับ จากที่เราจะต้องเล่นแบบนี้ ประมาณนี้ครับ อันนี้มันยากจนเกินไปช้าๆอย่างนี้ครับ เราไม่เล่นแบบนี้นะครับ เราเล่นแบบอีกแบบใหม่เลย ท่อนเมื่อกี้นะครับ ส่วนท่อนที่มา อันนี้มันยากเกินไปใช่ไหมครับ ก็เล่นแบบนี้ แทนที่ก็แล้วกันมาดูใกล้ๆครับว่าการเล่นแบบนี้มันจะวิธีการมันมีโน้ตแบบไหนบ้างเล่นง่ายกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูใกล้ครับ มีนี่ฮะมีตรงนี้นะครับ ช่องที่8นะครับ มันจะเล่นช่องที่8นะครับแล้วก็ มันจะเล่นตั้งแต่ช่อง6ช่อง7ช่อง8นะครับ6 7 8แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ฮะ ตัวที่11นะครับ11แล้วมาหา8นะครับ แล้วค่อยดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วมาดูเต็มนะครับ นะครับเอาใหม่ครับ ประมาณนี้ครับส่วนข้างใน นะครับหรือ มันจะเล่นประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับเอาเล่นที่เราต้องการที่จะเล่นก็แล้วกันนะครับก็คือเล่นให้มันง่ายขึ้นนะครับนี่ครับ อันแรก ที่ว่า มันยากเกินนี่ครับ ง่ายไหมฮะ เริ่มครับ ช้าๆนะครับ เล่นได้เหมือนกันแค่นี้เองครับเล่นแบบรัด ตึงๆนะฮะสายสองเปล่านะครับ ผมไม่ได้บอกนะครับเพราะว่าอย่างที่คลิปที่ก่อนหน้านั้นผมบอกแล้วว่ามันบอกยากก็เลยไม่ได้บอกก็คือให้รู้ว่าตึงๆนะคือสายสองเปล่านะ จะเล่นกี่รอบก็ได้แล้วแต่อาจารย์นะครับอ้าวมาดูครับว่าโน้ตอะไรบ้างนะครับ มีนะครับ มี แล้วก็ลาสายสองเปล่านะครับ แล้วก็ โด แล้วก็ลาอีกทีนึง แล้วก็ อันนี้อะไร เลนะครับ <laughs> เล แล้วก็ลาอีกทีนึง แล้วก็โด นะครับ มันจะต้องมีลาขั้นตลอดนะครับลาขั้นเวลาขั้นระหว่างโน้ตตลอดนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโน้ตสายหลักโน้ตหลักนี่นะฮะก็คือจะมีลาสายสองขั้นตลอดนะ เอามาอีกรอบนึงครับบอกแบบนี้มันบอกยากนะที่บอก มี ลา โด ลา เล ลา โด ลา นะครับประมาณนี้ นะครับ มีลาโดลาเลลาโดนะครับมีลาโดลาเลลาโดนะครับอันนี้อันแรกนะครับอันแรก ช้าๆอีกรอบนึงครับช้าๆสุดท้ายนะครับ มีลาโด ลาเล ลาโด ลา นะครับ ลานี่คือลาสายเปล่านะครับที่บอกโอเคตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็เริ่มที่นี่เลยครับ ตัวซอนนะครับ ซอนนะฮะซอนเราเริ่มที่ต้นที่ ช่องที่10นะครับสาย1นะครับ มันจะเล่นประมาณนี้ครับ นะครับตึงนั่นคือสาย2เปล่าเหมือนเดิมนะครับ เริ่มครับ ซอนลา เล ลา มีลา โด ลานะครับประมาณนี้ครับ ซอน เล มี โด นี่คือการพูดคือการเล่นแบบไม่ บอกแค่โน้ตหลักแต่ไม่ได้บอกโน้ตที่มันเป็นตัวลานะครับมันง่ายขึ้น นะครับ อีกรอบนึงครับ จะบอกโน้ตหลักอย่างเดียวนะครับ ซอน เล มี โด มีแค่นี้ครับเดี๋ยวจะเล่นต่อเนื่องให้ดูนะครับ เล่นตัวนี้รอบนึงแล้วก็มาเล่นตัวนี้ผสมนะครับ ทันไหมครับ อีกรอบนึงครับช้าๆเวลาอาจารย์ไปเล่นรวมกันนะครับเล่นแบบนี้ พอได้ไหมครับ น่าจะไม่ยากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่โน้ตให้นะครับเดี๋ยวใส่โน้ตให้ อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ จะได้ไม่พลาดนะครับอาจารย์จะได้ดูโน้ตด้วยแล้วก็ดูมือด้วยนะครับมือคิดว่าน่าจะทันแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ว่าจะเอาสั้นๆคงไม่สั้นแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่อธิบายมันจะไม่ได้เลยนะครับเท่าที่ดูมันไม่ได้ก็เลย ยาวหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปแกะนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับแล้วก็ลองใส่ดนตรีดูนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่คล่องอย่าเพิ่งใส่ดนตรีนะครับไม่ต้องไปใส่ดนตรีเลยเล่นธรรมดาอย่างที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับง่ายที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ